หลอนไดอารี่ สนับสนุนโดยรังนกแท้วีเนส นางดำ หญิงสาวชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง ที่ข้ามจากฝั่งไทยเพื่อไปอยู่ฝั่งลาว ชีวิตของเธอนั้นต้องหาเช้ากินค่ำ มีความอัตคัดเป็นอย่างมาก นางดำคลุกคลีอยู่กับกลุ่มคน ที่มีความเชื่อเรื่องคุณไสยมนต์ดำ เธอจึงมีความคิดอยากได้น้ำมันพราย เพื่อนำมาป้ายหนุ่มๆฐานะดี หวังจะสบายในภายภาคหน้า จึงได้มาขอร้องหมอผีทางฝั่งลาวให้ช่วย และได้นัดแนะกันไปป่าช้าเพื่อทำพิธีในคืนนี้ เร็วเข้าเดี๋ยวคนมาเห็น
จ้าจ้า ว่าแต่ น้ำมันพรายมันใช้ได้จริงเหรออาจารย์
ก็จริงสิวะ ไม่งั้นข้าจะให้เอ็งขุดให้เมื่อยทำไม นางดำกับพรรคพวกของหมอผี ได้เร่งมือขุด จนเจอเข้ากับโลงศพ แต่พอเปิดฝาโลงออกมา หมอผีเฒ่าก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นผ้าสีแดงลงยันอักขระภาษาขอมคลุมศพเอาไว้ นี่มันศพผีปอบรีบเอาดินกลบเร็ว
แล้วน้ำมันพรายของผีปอบมันใช้แทนกันไม่ได้เหรออาจารย์
กูไม่รู้ แต่ถ้ามึงอยากได้กูก็จะทำให้ นางดำลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่เพราะกลัวว่าจะมาเสียเที่ยวเธอจึงตอบตกลงไป ซึ่งคืนนั้น หมอผีเฒ่า ก็ได้ทำพิธีรนเอาน้ำมันพรายจากศพของผีปอบได้สำเร็จ แต่ทว่า เมื่อได้มาแล้วน้ำมันพรายนี้กลับใช้ไม่ได้ผลเลยสักนิด แถมนับวัน นางดำก็เริ่มรู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวเอง เห็นเนื้อดิบทีไรก็มักจะน้ำลายสออย่างประหลาดจนอดไม่ได้ที่จะซื้อมากิน เธอเป็นแบบนี้อยู่นานหลายเดือน วันหนึ่ง นางดำได้ถูกญาติทางฝั่งไทยเรียกให้กลับไปช่วยกันทำไร่ทำนาที่บ้าน เธอจึงรีบตีตั๋วนั่งรถข้ามกลับจากฝั่งลาวทันที ซึ่งกว่าจะถึงบ้านก็มืดค่ำไปแล้ว นางดำที่หายหน้าหายตาไปนาน ก็ถูกนางแก้วผู้เป็นพี่สาวและยายแพงผู้เป็นแม่ ถามไถ่ซักไซอยู่หลายเรื่อง โดยมีวันชัยเด็กหนุ่มวัย15 ปีลูกชายของนางแก้วนั่งฟังอยู่ด้วย และเขาสังเกตเห็นว่าหน้าตาน้าของตนดูอิดโรยแปลกๆ หลังจากพูดคุยถามไถ่กันเสร็จยายแพงก็ได้ไล่ให้นางดำไปอาบน้ำเข้านอน รุ่งเช้า นางแก้วและนางดำก็มาทำงานที่ทุ่งนา โดยมีวันชัยตามมาด้วย ซึ่งตลอดทั้งวัน เด็กหนุ่มก็เห็นว่าน้าของตน ดูเหมือนคนไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง หยิบจับอะไรนิดหน่อยก็ไม่ไหว และมักจะขอตัวไปนั่งพัก ปล่อยให้ตนกับแม่ทำงานอยู่สองคน
นางดำ เอ็งป่วยหรือเปล่า วันนี้ไม่ได้การไม่ได้งานอะไรเลย
ไม่รู้สิพี่ ช่วงนี้ฉันเพลียแปลกๆ
เอ็งจะไปหาหมอไหม
แค่กินยาก็พอจ้ะพี่ นอนพักวันสองวันคงดีขึ้น
นางดำบอก พลางตักกับข้าวเข้าปากอย่างมูมาม ซึ่งวันนี้ยายแพงได้ทำก้อยดิบและกับข้าวหลายอย่างให้ลูกสาว แต่ดูเหมือนว่า นางดำจะกินแต่ก้อยดิบเท่านั้น ซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังล้อมวงกินข้าวกันอยู่นั้น
โอ้ย มาดับอะไรตอนนี้
ไอ้ชัย เอ็งไปเอาเทียนมาจุดเร็ว
เด็กหนุ่มรีบลุกขึ้น วิ่งไปหยิบเทียนอยู่หลังตู้มาเล่มหนึ่ง ก่อนจะจุด และตั้งไว้กลางวงข้าว เมื่อเห็นนางดำผู้เป็นน้าที่นั่งอยู่ตรงข้าม กำลังฉีกยิ้มมาให้ พร้อมกับตักก้อยดิบเข้าปากกินอย่างอร็ดอร่อย ซึ่งในตาของนางดำที่จ้องมองมานาน ดูหน้าขนลุกชอบกล ทำให้วันชัยรีบหลบสายตาก้มหน้ากินข้าวไม่กล้าหันขึ้นมามอง หลังจากกินข้าวเสร็จ นางแก้วก็ได้ใช้ให้วันชัยเอายาแก้ไข้ไปให้น้าดำที่กำลังล้างจานอยู่หลังบ้าน พอมาถึง เด็กหนุ่มก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นน้าดำ กำลังแลบลิ้นตวัดไปมา เลียจานก้อยดิบอย่างหิวกระหาย ทำให้วันชัยรู้สึกกลัว รีบวิ่งกลับเข้าบ้านทันที หลังจากวันนั้น แม้วันชัยจะเล่าอาการแปลกๆของน้าดำให้แม่กับยายฟัง แต่คำพูดจากเด็กก็ไม่มีน้ำหนักเพียงพอให้เชื่อ ในตอนกลางวัน นางดำจะไม่มีเรี่ยวมีแรงเท่าไหร่ และยังพูดจารู้เรื่องเหมือนคนปกติ แต่พอตกค่ำ ก็จะเริ่มเสียงแข็งตาแข็งราวกับเป็นคนละคน ร้องหาแต่ของดิบของคาว เป็นอยู่อย่างนี้จนนางแก้วกับยายแพงเริ่มผิดสังเกต เช้าวันต่อมา ยายแพง นางแก้วและวันชัย ได้ตื่นมาใส่บาตรแต่เช้า ก่อนยายแพงจะพูดถึงอาการแปลกๆของลูกสาวให้หลวงตาฟัง
ฉันละกลัวจริงๆว่ามันจะเป็นอย่างที่พวกฉันคิด
มีบางสิ่ง มันกำลังอาศัยร่างของนางดำออกหากิน
พอจะมีวิธีช่วยไหมเจ้าคะหลวงตา
ยายแพงถามด้วยความเป็นกังวล ซึ่งหลวงตาก็ใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยออกไปว่า ให้พานางดำไปที่โบสถ์ก่อนพลบค่ำ ตอนที่ปอบมันยังไม่แผลงฤทธิ์ ซึ่งท่านจะเป็นคนจัดการเอง วันนั้น กว่าจะเกลี้ยกล่อมให้นางดำยอมมาที่โบสถ์ได้ก็เกือบเย็นแล้ว พอมาถึง หลวงตาก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเพราะเห็นว่าไม่ได้เจอกันนาน ซึ่งนางดำก็ยังพูดคุยได้ปกติดี แต่พอตะวันใกล้จะตกดิน นางดำก็เริ่มมีอาการลุกลี้ลุกลน
เป็นอะไรของเอ็ง
ฉันร้อน ฉันร้อน ฉันไม่ไหวแล้วแม่
ว่าจบ นางดำก็ลุกพรวดวิ่งไปเปิดประตูโบสถ์ แต่ทว่าประตูได้ถูกล็อกไว้เพื่อจะขังนางดำตามแผน แต่จากคนที่ไม่มีเรี่ยวมีแรง นางดำกลับสามารถถีบประตูโบสถ์จนมันเปิดออกได้ ซึ่งทันทีที่นางดำก้าวเท้าพ้นออกมา เธอก็หมดสติล้มฟุบลงไปกับพื้น ก่อนจะมีควันสีดำ พวยพุ่งออกมาจากร่างของเธอ ปรากฏเป็นปอบตัวดำเมียม ยืนจ้องเขม็งมาที่หลวงตา
อีแก้ว มึงไปเอาน้องมึงมา
สิ้นคำ นางแก้วกับวันชัยก็รีบเข้าไปพยุงนางดำที่หมดสติมาหลบอยู่ด้านหลังของหลวงตา
มึงมาทางไหนก็กลับไปทางนั้น อย่าหาว่ากูไม่เตือน กูตามมันมาจากฝั่งลาว กูไม่ปล่อยมันไปง่ายๆหรอก กินมันเสร็จ กูก็จะกินพวกมึงทุกคน
นางปอบหัวเราะร่า ก่อนจะปรีเข้ามาหมายจะทำร้าย หลวงตาที่เห็นดังนั้น ก็ใช้หวายอาคมหวดมันเข้าเต็มแรงจนกระเด็น ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด หลวงตาย่างสามขุมตรงเข้าหามัน ก่อนจะหวดหวายเข้าไปอีกครั้ง
มึงจะยอมไปดีๆไหม โอ้ย อย่าทำฉันเลย ฉันกลัวแล้ว
นางปอบร้องเสียงหลง ก่อนที่มันจะกลายเป็นกลุ่มควันสีดำลอยหายลับไปในที่สุด หลังจากทุกอย่างจบลง นางดำก็ถูกพาตัวมาที่วัดอีกครั้ง เธอได้เล่าเรื่องที่ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับคุณไสยมนต์ดำให้ทุกคนและหลวงตาฟัง ซึ่งหลวงตาก็สันนิษฐานว่า ปอบตัวที่แฝงร่างมานาน คงเป็นตัวเดียวกันกับที่นางดำไปทำพิธีเอาน้ำมันพราย แม้จะสามารถไล่มันไปได้ แต่ท่านก็เกรงว่ามันจะหวนกลับมาอีก จึงได้ผูกสายสิญจน์ให้กับทั้งสาม และกำชับว่า ห้ามให้หลุดจากข้อมือ หากผ่านพ้น3 วันไปแล้ว ไม่เจอเรื่องอะไรแปลกๆก็แสดงว่าผีปอบมันคงหนีไปแล้ว นางดำ ได้ก้มลงกราบหลวงตา และสัญญาว่า ตนจะไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำอีกเด็ดขาด ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง ปอบข้ามโขง สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ